ระดับน้ำมันเกียร์นะ น้ำมันเกียร์ ปาเจโร่สปอร์ตนะตัวเก่า เกินไม้นะครับ เกินขีดหยักบนนะครับ มาประมาณสองเท่า นี่ครับ ถึงนิ้วเนี่ยนะครับ ไอ้ขีดหยักบนนี่ พี เอฟ นี่ไม่ใช่นะครับ ต้องเติมให้เกินนะครับ เกินมาสองเท่า สองเท่านี้น่าจะประมาณสี่ลิตรนะ แต่บางคนลืมดึงครับ ก็จะไปหาว่าสองลิตรนะครับ ตรงตะขอ บนนี่สองอันนี้ไม่ใช่ครับ มันจะเกินไม้มาประมาณสองเท่านี่ สองเท่าตัวเลยนะครับ ใช่ ก็ประมาณสี่ลิตร Fortuner เหมือนกันนะครับ Fortuner ก็ขีดตรงนี้ก็ไม่ใช่สองลิตรนะครับ ต้องเลยไม้มาประมาณสองเท่าเหมือนกัน ประมาณสี่ลิตรนะครับ อันนี้น่าจะเลยไม้มา นั่นแหละครับ ประมาณสองเท่า เลยไม้มาประมาณสองเท่า เลย F มานะครับ เลยขีดหยักบนมาประมาณสองเท่า